ในคลิปนี้เนี่ยแอดแมวก็จะมาทำการรีวิวเจ้าบอท Pionex ว่ามันใช้งานง่ายไหม หรือว่าเทรดได้กำไรจริงหรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ลองใช้มาแล้วก็ปรากฏว่าสามารถทำกำไรได้ ในช่วงที่ตลาดแดงเนี่ยก็อาจจะมีตกบ้างครับ แต่ว่าหลังจากที่ตลาดกลับมาเป็นขาขึ้น หรือว่าอาจจะฟื้นขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็สามารถทำกำไรได้ครับแอดว่ามันก็ดีนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าเนาะอย่างบอท grid ตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเฝ้ากราฟด้วยครับ เพราะว่าเวลาเราติดดอยเนี่ยแล้วเราอยากจะหลุดจากดอย เราก็ต้องทำการถัวไม้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องมาเฝ้าว่าเฮ้ยพอถึงจุดนี้เนี่ย เราก็จะออกไม้พอถึงจุดนี้เราจะต้องปิดถึงจุดนี้เราต้องปิด แล้วถือว่าถึงจุดนี้เนี่ยเราต้องถือไว้ก่อนแล้วเพื่อไปทำกำไร แต่บอท grid เนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์ใช่ไหมมันจะเล่นตามค่าเฉลี่ยหรือว่าการวางแท่งของมันแล้วเนี่ยหลังจากที่วางเสร็จแล้วครับ มันจะทำการจัดการโดยอัตโนมัติ โดยค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการรับรองต่างๆ หรือใบประกอบอะไรเนี่ย เราสามารถมาดูในเว็บได้ครับ นี่ครับ ก็สามารถดูได้เลยนะ ในส่วนของบอทต่อมาครับ จะเป็นบอทแบบความเสี่ยงต่ำ ซึ่งบอทความเสี่ยงต่ำเนี่ย เราก็จะได้ผลกำไรน้อยหน่อย แต่เราก็จะได้ความปลอดภัยหรือว่าในเรื่องของตัว balance เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งหรือว่าเสถียรนะมันจะไม่เหมือนพวกบอท grid หรือบอทที่แอดใช้นะ บางทีมันจะมีความผันผวนที่มากกว่า สามารถซื้อขายนะผ่านตัวบัตรเครดิตหรือว่าธนาคารได้ คือซื้อขายเป็น ยู เอส ดี ในด้านความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกว่า Pionex เนี่ยเขาได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานแล้วนะ มากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด วัน รวมทั้งเนี่ยครับมันเขาก็มีการร่วมกับทาง Binance ด้วยนะ ในเรื่องของสภาพคล่องต่างๆนะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากค่ายต่างๆครับ ด้วยมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ แล้วก็ยังได้รับใบรับรองครับจาก เอ็ม เอส บี ก็เรียกว่าน่าเชื่อถือเลยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปติดตามเป็น Facebook ของคนไทยก็มีให้นะ เดี๋ยวแอดจะทำการแปะไว้ด้านล่างเป็น Telegram อ่าก็มีช่องทางต่างๆที่เราสามารถเข้าไปติดต่อหรือว่าเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือยอดที่แอดได้ทำการฝากมาครับภายใน หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยกว่าๆเนี่ยแอดได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณ ห้า เหรียญครับ จากยอดฝากอยู่ที่ สามร้อย นะ แล้วก็วิธีการฝากเนี่ยง่ายๆเลยครับ เราใช้ Binance ในการโอนและในการรับ ก็กดที่ Deposit ครับ แล้วก็ทำการก๊อปโค้ดตัวนี้ไปแปะที่ Binance ครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทาง Binance ครับว่าเก็บเท่าไหร่นะ ส่วนโอนออกเนี่ยจะเสียอยู่ที่ หนึ่ง ยู เอส ดี ที ซึ่งเราก็ไปก๊อปโค้ดเหมือนกันครับ แล้วก็มาทำการแปะที่เว็บไซต์ Pionex ครับ หลังจากที่เราฝากเงินเสร็จแล้วครับ ก็ให้เรามาที่ Trading ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกคู่เหรียญว่าเราต้องการเทรดคู่ไหนครับ อย่างเช่นเราอยากได้กาล่า อ่า กาล่านะครับหลังจากเราเลือกคู่เหรียญเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเลือกเทคนิคต่างๆที่เราต้องการจะใช้ เอ ไอ ครับ มันก็จะมีหลากหลายเทคนิคเลยนะ ถ้าแอดแนะนำเนี่ยก็น่าจะใช้เป็นตัว grid หรือไม่ก็ ดี ซี เอ หรือใครชอบ safe safe หรือปลอดภัยเนี่ยก็สามารถใช้ตัว Spot Future ตรงนี้ได้นะ ก็คือเราเนี่ยจะได้รับเป็นส่วนต่างที่ทาง Binance เนี่ยเป็นนายหน้าในการจัดการนะครับ เราก็จะได้รับตรงนี้ อ่าเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้เยอะครับ แต่ว่ามันก็ความเสี่ยงต่ำเนาะสำหรับบอทตัวอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมาเลือกใช้กันได้นะ ต้องบอกเลยว่า เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีความเก่งกาจที่แตกต่างกันไป ถามว่าได้เยอะได้น้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของตลาด แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราเข้าในจังหวะที่ดีหรือไม่ดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วครับ ถ้าเมื่อตลาดกลับมาบวกเนี่ยเราก็ไม่ต้องเฝ้ากราฟไง ไม่งั้นนะ บอกเลยว่าขอบตาหมีแพนด้าแน่นอนเนี่ยครับ เราก็ใช้ บี ที ซี Moon เนี่ย ก็ตามชื่อเลยครับ เมื่อไหร่ที่เราซื้อ บี ที ซี เนี่ย มันก็จะ Moon นะ <laughs> ก็ประมาณว่าถ้าเราไม่มีเวลาเฝ้ากราฟใช่ไหม เราก็สามารถที่จะทำการใช้ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ย ให้เขาเนี่ยทำการซื้อไว้ พอซื้อเนี่ย เมื่อไหร่มัน Moon เนี่ย เดี๋ยวมันจะเก็บกำไรไปเรื่อยๆของมันเองครับ แล้วก็ตัวบอทตัวอื่นๆเนี่ย ก็เช่นกันนะมันจะมีต้นทุนเนี่ยที่เขาบอกอยู่ว่าขั้นต่ำเนี่ยเราต้องใช้ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าทุนที่เราต้องใช้ในการรันตัว เอ ไอ เนี่ยเท่าไหร่นะ เราก็สามารถเลือกตัว เอ ไอ ได้ตามแบบฉบับที่เราชื่นชอบเลย มีหลายตัวให้เราเลือกใช้ เราก็สามารถเลือกกลยุทธ์ของตัว เอ ไอ เนี่ยได้ตามแบบฉบับที่เราชื่นชอบเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยรู้ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่าเออมันใช้ยากไปนิดนึงนะแล้วบอกแอดแมวครับทำยังไงดี ก็แนะนำว่าถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้งานยาก เราก็อาจจะเลือกเป็นตัวแรกๆเนี่ยสามตัวแรกหรือสี่ตัวแรกข้างบนเนี่ยที่มันสามารถ ทำกำไรได้แบบง่ายๆ แล้วก็เซตบอทไม่ยากเลย เพราะว่ามันเป็นแบบ auto เนาะอย่างเช่น rebalance อย่างตัวนี้เนี่ยเราก็กดปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เลือกคู่เหรียญเลย ต้องการให้มันรีคู่ไหนเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ หรือว่าเราสามารถดูคู่มือจากตรงนี้ก็ได้ มันก็มีคู่มืออธิบายอยู่ครับ เราก็เอาเลยครับ สมมติว่าเราต้องการคู่นี้ เราก็เลือกเลยครับปุ๊บ อันนี้ Dogecoin กับ ยู เอส ดี ที แล้วก็เลือกเหรียญใส่จำนวนจบครับ แค่นี้เองก็สามารถทำได้ละ ในส่วนของหน้าตลาดเนี่ยมันก็จะเป็นการเทรดคู่เหรียญต่างๆครับ เราก็สามารถทำการกดเลือกคู่เหรียญแล้วก็มาทำการเลือกตัวบอท ได้เลยตาม เราสามารถกดเลือกตัวบอทได้เลยครับเนี่ยแหละมันก็ ทำให้เราสะดวกสบายครับ ไม่ต้องเฝ้า ไม่ต้องแบบมานั่งดูกราฟจ้องกราฟตลอดเวลา จนขอบตาเนี่ยอาจจะค้ำได้นะ แล้วบอกเลยครับว่าคู่เหรียญของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลย และถ้าเกิดว่าใครติดปัญหานะครับ เราก็สามารถที่จะทำการกดนะในส่วนของตัวสนับสนุนได้ ก็จะมีช่องทางอีเมลแชทมีชุมชน แล้วก็ดูประกาศต่างๆ ได้จากตรงนี้เลย นี่คือช่องทางการติดต่อหรือว่าเราจะคลิกตรงนี้เพื่อทำการคลิก แล้วก็ทำการพิมพ์นะครับแชทเวลาเราเกิดปัญหาหรือว่าติดปัญหาอะไรครับ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ มี support คอยบริการให้อยู่นะ แล้วก็ในส่วนของการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยครับ มันรองรับแอปพลิเคชันเราสามารถกดตรงนี้ครับ เพื่อสแกน คิว อาร์ Code ทั้ง iOS และ Android หรือเราจะกดตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็มาทำการดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เพื่อความสะดวกสบายเนี่ยก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยจบ สามารถใช้ได้บน Android iOS ทั้งบน พี ซี และบนแท็บเล็ตก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เรียกว่าสะดวกทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาหรือหากมีปัญหาอะไรเนี่ย ทาง Pionex เนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มที่เป็นคนไทยอยู่ ซึ่งแอดแปะไว้ใต้ description สามารถกดเข้าไปทำการพูดคุย สามารถตั้งโพสต์เนี่ยเพื่อสอบถามปัญหาหรือว่าสามารถพิมพ์แชทเข้าไปถามกันได้เลยนะ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้